ทำไมครับ โอ้นายครับโอ้นายครับโอ้ครับนายครับนายครับนายครับโอ้ กราบขอโทษครับนายครับโอ้กราบขอโทษครับนายครับกราบขอโทษนายมากครับนายครับ โอ้นายครับโอ้นายครับโอ้ครับนายครับนายครับนายครับโอ้ กราบขอโทษครับนายครับโอ้กราบขอโทษครับนายครับ กราบขอโทษนายมากครับนายครับกราบขอโทษนายครับ กราบขอโทษครับนายครับกราบขอโทษครับนายครับ ครับนายครับ เอาผมไม่ได้มีอะไรเนี่ย ผมมาพบนายนายเรียกผมเนี่ย กราบขอโทษนายด้วยครับ โอ้กราบขอโทษนายด้วยครับ กราบขอโทษนายด้วยครับนายครับ กราบขอโทษนายด้วยครับกราบขอโทษนายด้วยครับผมมาพบนายเนี่ยให้ผมทำไงครับ ออกไปไหนแล้วครับผมเป็นตำรวจครับ ที่เอากำลังมาข่มขู่ผมได้ไหมเนี่ย เอาก็เรียกผมมาพบไงก็ไม่มีมีหลักฐานนะครับผมมีหลักฐานครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันครับมาครับอยากดูใช่ไหมครับผมไม่ออกไปหรอกครับท่านมาจับตัวผมได้เหรอครับ อ้าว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  ผมไม่ได้จับตัวท่านไหนอ่ะไหนอ่ะท่านจับ ตัวอะไรครับ
วันนี้นะพี่จะให้มารายงานแล้วก็เดี๋ยวคืออย่างนี้ครับเราเรามีท่านรองผู้บัญชาการท่านท่านรองผบตรแล้วก็ผู้บัญชาการบ้านท่านน่ะผู้ ต้องไปแก้ไขก่อนผู้การจังหวัดนครนายกต้องแก้ไขก่อนไม่ใช่ทุกเรื่องต้องให้แม่ทัพลงไปฟาดฟาดคือไล่มาตามลำดับภาพอย่างเงี้ยพี่ขอให้ข้อมูลก็พี่ก็ได้ข้อมูลจากสื่อมวลชนน่ะคลิปต่างๆ
แต่มันสะท้อนอะไรไหมกับว่าการที่ว่าพันเอกคนนี้ไปสั่งให้พันโทเก็บสตังค์สตังค์อะไรแล้วมันต้องเก็บอะไรกัน
นี่ไงก็ก็ก็ต้องไปก็ผู้การก็ต้องตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริงมารายงานขึ้นมาตามลำดับชั้นพี่รู้แล้วพี่ก็ไม่ได้ปล่อยผ่านก็บอกให้ดูที่ผู้การลงไปดูให้ดีบ้านตัวเองเก็บกวาดให้ดีไม่ใช่ทุกเรื่องต้องมาถึงผบงั้นก็ไม่ต้องมีผู้การหรอกถูกไหมไม่ต้องมีผู้บัญชาการหรอกนะครับพี่มอบอำนาจไปแล้วในการบริหารราชการแผ่นดินพนักงานสอบสวนที่ขาดอย่างทุกวันนี้พี่ก็มีหนังสือกำชับไปแล้ววันที่ยี่สิบเก้าต้องส่งมาเลยว่า ข้อมูลของพนักงานสอบสวนที่อยู่ในพื้นที่เท่าไหร่ที่มันเป็นเรื่องของของแฟกซ์ไม่ใช่เฟกนะครับเราจะได้แก้ปัญหาถูกจุดแล้วคุณก็เอาตัวที่โรงพักไหนงานมันน้อยแล้วพนักงานสอบสวนเยอะก็เกี่ยมาที่โรงพักน้อยไม่ใช่
พันเอกคนนี้รู้สึกว่าหรือว่ามีข่าวว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีพฤติกรรมอย่างเนี้ยมาหลายพื้นที่ตรงนี้พอทราบไหม
ขอให้พี่ตรวจสอบก่อนได้ไหมอันนี้พี่ไม่รู้หรอกตำรวจสองแสนกว่าคนจะรู้ทุกคนไม่ได้เดี๋ยวให้เขาเสนอถ้ามีพฤติกรรมอย่างนี้เราก็ไม่เอาไว้นิ้วไหลนิ้วไหนร้ายก็ตัดหมดยุคที่จะไปไปรีดไถพี่น้องประชาชนหรือไปเก็บในลักษณะอย่างนี้เห็นไหมองค์กรตรวจสอบเราเยอะแยะ
กราบขอโทษครับนายครับกราบขอโทษนายมากครับนายครับกราบขอโทษนายครับ